ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับนะในเดือนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่สำคัญนะครับ ของประเทศไทยนะของพี่น้องประชาชนทุกๆคนใช่ไหม เพราะว่าเป็นเดือนแห่งการเลือกตั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะไม่ชี้นำนะ <laughs> คุณเลือกพรรคไหนก็เลือกพรรคนั้นไป เลือกพรรคที่ชอบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับไปเลือกตั้งกันนะ วันที่ 14 พฤษภาคมใช่ไหม 66 นะก็ขอให้เลือกคนดีนะครับ มาบริหารประเทศจะได้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เศรษฐกิจจะได้ดีนะฟื้นฟูประเทศนะครับ คุณไม่ต้องห่วงหรอกในเรื่องของเศรษฐกิจ การกระตุ้นเศรษฐกิจตามดวงเนี่ยมันกระตุ้นได้อยู่แล้ว และอย่างรวดเร็วด้วยเพราะมฤตยูอยู่ภพการเงิน ไม่ว่ารัฐบาลจะอัดฉีดอะไรไปแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะมันจะไปอย่างรวดเร็วเลยครับ นอกนั้นก็ไปบริหารจัดการให้ดีนะเพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยนะครับจะได้เห็นตำแหน่งของอิทธิพลของดวงดาวนะครับ คนที่มีโอกาสนะที่จะได้รับมอบหมายภาระหน้าที่ความรับผิดชอบจากพี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับ ก็จะอยู่ตั้งแต่นับตั้งแต่ราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุม มีน เมษ พฤษภเมถุน กรกฎสิงห์ เนี่ยตามเนี่ยเป็นพระจันทร์ตรีเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยคุณมีโอกาสได้รับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง นะครับแต่จะประสบผลความสำเร็จก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันก็ขอให้ได้รัฐบาลดีๆนะครับสสดีๆมาทำเพื่อพี่น้องประชาชน นะครับให้ลืมตาอ้าปาก นะทำให้ประชาชนจริงๆเถิดนะถือว่าดีนะครับในเรื่องของการเมืองเก่าๆเนี่ยนะการเมืองสกปรกเนี่ยเลิกสักทีเถอะ นะเห็นจนเบื่อแล้ว อ้าปากก็เห็นลิ้นสไก่จนถึงไส้ติ่งแล้วนะและยิ่งตอนนี้เนี่ยประชาชนก็ลำบากนะเงินทองค่าไฟก็ยังแพงขึ้นอีกโอ้โห อากาศร้อนแหมช่างสมเหตุสมผลซะเหลือเกินนะการไฟฟ้า อากาศมันร้อนมันเพิ่ม <laughs> สภาพแวดล้อมภายนอกมันร้อนมันทำให้เครื่องทำอากาศ มีเหตุผลดีนะแหมต้องบอกเนี่ยวิธีคลายร้อนเนี่ยนะคุณจะได้ประหยัดใช่ไหมเราก็บอกเปิดแอร์หน่อยนึงเปิดพัดลมใช่ไหมถ้าคุณเปิดพัดลมก็ไม่พอแล้วทีนี้ต้องทาแป้งเย็นด้วยนะมันจะได้ balance <laughs> นะโอเคอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาวกันก่อนเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถือว่าจะมีดาวโคจรเนี่ยนะครับย้ายราศีเนี่ยเยอะ นะครับนะก็จะมีดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยย้าย2ครั้งในเดือนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นดวงแรกก่อนเลยก็คือดาวพุธพุธนี่จะพัก นะครับตั้งแต่วันที่2พฤษภาคม 2566 เวลา 14:01 น.บ่าย 2:01 น.เข้าสู่ราศี มีนนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนอาจารย์ลืมบอก ไว้ใน หมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนะสารล้าน เพราะว่าลืมดูดาวพุธพักที่อาจารย์บอกว่าเลขนำโชคนั้นในวันที่2พฤษภาคม นะครับที่อาจารย์บอกว่ามีเลข5ด้วยเนี่ยนะ มี4ด้วยนะอย่าลืม ในวันนั้นเนี่ย4พักเนี่ยน่าจับตา4กับ5เนี่ยจะมาด้วยกันหรือไม่อาจจะมาด้วยกันก็ได้หรือต่างคนต่างมาก็ได้จะมากับเลขอะไร นะครับบนมหาสมุทรหรือใต้มหาสมุทรเนี่ยก็สุดแท้แต่ ก็อย่าลืมนะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับใบ2ใบขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะและที่อาจารย์ได้ไปบอกไว้ในคลิปดูดวงชะตารายวันเนี่ยนะครับช่วงประมาณเนี่ยนะครับก็หลังจากที่ลอตเตอรี่งวดล่าสุด16 เมษาเพิ่งออกไปนะอาจารย์ก็ได้ฝันนิมิตฝัน นะครับถึงตัวเลขนะ มันก็จะมีตัวเลขที่เห็นลางๆอยู่นะ ก็จะมีสัก 4-5 ตัวประมาณนี้นะแต่ว่าเห็นลางๆ ไม่ค่อยชัดนะครับแต่ที่เห็นชัดก็จะมีเลขมันจะมีเลข842หรือ824เนี่ยแหละนะครับแต่อยู่บนไงรู้ได้ยังไงว่าอยู่บนมันจะมีขีดข้างล่างอ่ะ <laughs> มันก็ต้องอยู่บนใช่ไหม ก็ไม่รู้อยู่อุบลหรือเปล่านะ ไว้ก็อย่าลืมนะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับใบ2ใบแล้วขนหน้าแข้งไม่ร่วงเพราะฉะนั้นย้ำเลขเศรษฐีอีกทีหนึ่งนะครับ5และ4มีโอกาสมานะครับ โอเค มาพูดถึงดาวต่อมาเลยที่จะย้ายนะครับก็คือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์นี้จะย้ายเนี่ยนะครับตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่4พฤษภาคม66เวลา 13:50 น.ศุกร์นี้ก็เข้าสู่ราศีเมถุน นะครับอยู่ในเรือนดาวพุธนะซึ่งเป็นคู่ธาตุนะเพราะฉะนั้นก็จะถือว่าดีในดวงชะตานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อมาดาวพุธนะครับพุธนี้ก็จะย้าย พุธที่พักไม่กี่วันเอง นะ2ใช่ไหม2 3 4 5 6ประมาณนี้ไม่กี่วัน นะพุธก็จะย้ายนะครับในวันที่6พฤษภาคม 2566นะเวลา 22:29 น.เนี่ย พุธนี้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเหมือนเดิมนะครับในดวงชะตา ต่อมาดาวอังคารนะครับดาวพระอังคารนี้ย้ายเนี่ยนะครับในวันที่10พฤษภาคม66เวลา 4:29 น.อังคารย้ายเข้าสู่ ราศีกรกฎนะครับตำแหน่งก็เป็นนิจนะ มาพูดถึงต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้ย้ายเนี่ยนะครับในวันที่15พฤษภาคม นะครับ66เพราะฉะนั้น เลข1มีโอกาสมาอันนี้บอกล่วงหน้าเลย1มีโอกาสมานะครับ นะในดวงชะตา1ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยนะครับ 13:41 น.เข้าสู่ราศีพฤษภนะครับเป็นอุจจาวิมุขนะ ต่อมาดาวพระเกตดาวพระเกตนี้ก็จะย้ายราศีในวันที่19พฤษภาคม66เวลา 2:46 น.นะครับดาวเกตนี้ก็เข้าสู่ราศีสิงห์ นะครับเล็งชาวลัคนาราศีกุม นะในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับชาว ในช่วงอิทธิพลดาวพระเกตย้ายราศีเนี่ยนะครับก็ควรทำพิธีรับส่งเทวดาพระเกต อย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกเสมอ นะครับว่าดาวเกตเนี่ยเกี่ยวข้องกับความสำเร็จ นะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับราศีสิงห์เนี่ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงด้วย นะครับนะ รวมถึงชาวราศีกุมด้วยนะครับ ต่อมาดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์นี้ก็จะย้าย นะครับดาวศุกร์เนี่ยย้ายเนี่ยในวันที่30พฤษภาคม นะครับ66เวลา 23:51 น.นะครับดาวศุกร์นี้ย้ายเข้าสู่ราศี กรกฎ นะครับตำแหน่งก็เป็นราชาโชคดีมาก เพราะฉะนั้นคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญมีโชคลาภประสบความสำเร็จ นะครับในดวงชะตา นะแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับแล้วก็การโคจรของดวงดาวนะครับ ทั้งอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูมนุษยูนะครับ ดาวเกตด้วย นะว่าตลอดทั้งเดือน พฤษภาคมนี้นะครับดวงดาวจะเป็นอย่างไรบ้าง นะในเดือนนี้ จะต้นร้ายปลายดีหรือต้นดีปลายร้ายนะครับของดีเนี่ยนะเอาไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะชาวลัคนาราศีกุมนะครับ นะในดวงชะตาเนี่ยอิทธิพลดาวพระราหูของคุณเนี่ยก็สถิตอยู่ภพศาสตร์ชะมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับชาวราศีกุมเนี่ยคุณจะมีดาวทั้งบาปประเคราะห์ ทั้งสุขประเคราะห์อยู่ภพศาสตร์ชะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับเป็นคนที่เข้ากับสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคม ไหนก็แล้วแต่เข้าได้ง่ายนะครับถือว่าดีในดวงชะตาของคุณไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาสีเขียวสีแดงสีม่วงอะไรก็แล้วแต่ นะถือว่าคุณจะเข้ากับสังคมได้ง่ายแต่ให้ระมัดระวังนะครับเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะ ท่องโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp Hi5 TikTok ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในดวงชะตาของคุณ นะชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าคุณจะมีดาวเสาร์เข้ามาทับกุมลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดี บางคนก็ได้บ้านได้รถ บางคนก็ได้งาน บางคนก็ได้คดีความ <laughs> มีนะ ไม่เหมือนกันนะแล้วในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับชาวราศีกุมคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภประสบความสำเร็จนะครับคือถ้าดาวเสาร์คุณดีนะไม่ต้องห่วงดีก็ดีใจหาย คุณจะมีความมั่นคง นะครับถ้าคุณทำงานนะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็ตามเนี่ยคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่แล้ว ก็จะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นแต่ก็เป็นเกษตรดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของทิฏฐิ นะการเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปเพราะมันเป็นวินาศด้วยนะครับแล้วดวงคุณต้องระวังของหายนะ ถ้าคุณไปไหนมาไหนก็ต้องดูแลตรวจสอบทรัพย์สินของคุณให้ดี นะไม่งั้นอาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับในดวงชะตา นะอ้าวแล้วถ้าดวงคนไม่ดีคือดวงคนไม่ดีคุณต้องพยายามทำบุญนิดนึงนะครับชาวราศีกุมเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา นะถ้าเสาคุณไม่ดีเนี่ยเสียนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับมันจะเป็นปัญหาเก่าๆจะกลับมาสร้างความเสียหายให้กับคุณคุณก็ต้องคิดดูสินะคิดซิคิดซิไม่ใช่คาปูชิโน่นะคุณต้องคิดว่าเอ๊ะคุณเคยมีศัตรูไหม มีปัญหาได้เก่าๆไหม เคยไปทำใครเขาท้องไหมหรือไปหลีกเลี่ยงภาษี หรือ เขาเรียกว่าอะไรนะมีคดีความไหมประมาณนี้นะถ้าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับคุณมีปัญหาด้านคดีความนี้จะแนะนำนะ ให้คุณไปฟ้องร้องนะครับตามกระบวนการอย่างแรกก็ไปที่ตำรวจ แล้วก็ให้มันไปตามขั้นตอนไปตำรวจไปอัยการไปศาลตามเวลาคุณไม่ต้องไปเร่งร้อนไม่ต้องไปเร่งรีบจะดีที่สุดไปเรื่อยๆ นะครับจะใช้เวลาปีหนึ่งหรือปีกว่าคุณมีโอกาสชนะคดีความ นะครับอันนี้แน่นอนแต่ถ้าคุณไปจ้างทนายความ คุณอาจจะเสีย 30,000 50,000 แล้วมีนู่นนี่นั่นอีกสุดท้ายคุณจะแพ้คดีความของชาวราศีกุม นะครับอันเนี้ยบอกตรงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมจำไว้ไม่ว่าจะเป็นกุมหรือสิงห์ก็ตามถ้ามีคดีความให้ไปตามระบบไม่ต้องไปเร่งรีบมันดีที่สุดนะหรือถ้าคุณไม่มีนะครับก็อาจจะเป็นกรรมเก่าอย่างที่บอกก็ต้องทำบุญนะครับเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบานะอันนี้ชาวลัคนาราศีกุมในดวงชะตาเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือน อิทธิพลดาวพุธนี้จะพัก นะครับดาวพุธจะพักช่วงวันที่2พฤษภาคม66เวลา 14:21 ไม่ 14:01 น.บ่าย 2:01 น.นะครับพุธพักเข้าสู่ภพการเงิน นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาในช่วงนี้ถือว่าคุณจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาดีในระดับหนึ่งนะครับ และชาวราศีกุมบอกได้เลยคุณจะได้เงินจากทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนเข้ามาถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตา ยังไงก็ได้กระตังนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามานะแล้วพอมาต่อมาคือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นี้ก็จะย้ายราศีนะครับในวันที่4พฤษภาคม66เวลา 13:50 น.บ่ายโมง50 นาทีนี้ศุกร์นี้ก็ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ นะครับคือดวงชะตาในช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยนะ คุณมีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่ก็ได้ นะครับหรือทรัพย์สินที่คุณมีนู่นนี่น่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น นะครับมีเกณฑ์การต่อเติมซ่อมแซมบ้าน นะในช่วงนี้คุณจำไว้เลยถ้าบ้านใครรกรุงรังเนี่ยไม่ดีนะครับ จะอับโชคนะเพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยต้องทำให้บ้านดูสวยสะอาดสะอ้านมีกลิ่นหอมของดอกไม้ถือว่าจะมีโชคลาภ นะครับเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะและดวงคุณเนี่ยนะครับจะมีความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆด้วยอีกเช่นกัน นะครับในเรื่องของบุตรและบริวารก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ชาวราศีกุมนะ ส่วนในด้านของการเงินเนี่ยดาวพฤหัสบดีคุณอยู่ในภพสัจชะเป็นราชาโชคอยู่แล้วนอนแอ้งแม้งอยู่เพราะฉะนั้นการเงินในช่วง1ปีนี้คุณจะได้แบบเยอะได้แบบมากมายมหาศาล นะครับรอคอยจังหวะนิดนึงตามดวงชะตาของแต่ละคน นะแต่ใน1ปีนี้คุณมีโอกาสได้เงินได้ทองอย่างมหาศาลนะครับสิ่งที่สำคัญเลยคุณจะต้องไปสายมูนะย้ำเสมอเพราะลาภะไปอยู่ในภพสัจจะหมายถึงคุณต้องเดินทางไงไปแสวงหาลาภ ไปซื้อลอตเตอรี่ไกลบ้านไปทำบุญนะครับสายมูคุณจะมีโชคลาภอย่างมากมายเลยนะครับนะ ต่อมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพุธ นะ ในดวงชะตาเนี่ยดาวพุธนี้นะครับก็จะย้ายราศีอีกนะครับในวันที่2พฤษภาคม66เวลา 22:29 น.พุธนี้ย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ ก็เป็นพินทุบาทนะครับดวงคุณได้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึง นะครับอิทธิพลดาวพุธร่วมราหูให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความ นะครับและอยู่ในภพสัจชะให้ระวังในเรื่องของสื่อออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟการแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์คอมเมนต์ต่างๆต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาของคุณอันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับและดาวพุธร่วมดาวพฤหัสบดีก็จะทำให้คุณมีสติปัญญาความรู้ที่ดีอาจจะมีเกณฑ์การศึกษานะว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยนะ ต้องระวังหน่อยนะครับในดวงชะตา นะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร ดาวอังคารนี้จะย้ายราศีในวันที่10พฤษภาคม66เวลา 4:29 น.อังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพอริ นะครับคือดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เพื่อนเป็นศัตรูนะ เพื่อนไม่ค่อยดีอาจจะเพื่อนน้อยช่างมันเพื่อนน้อยช่างมันนะครับเอาในเรื่องของงานเงินดีกว่าในดวงชะตาของคุณอ้าวไม่พอเพื่อนไม่พอเป็นดาวเดียวกันกัมมะเป็นอริ คือดวงชะตาคุณเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานด้วย นะครับถ้าคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงนี้ถ้าถามว่าจะเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นในดวงชะตา นะครับคนที่มีงานอยู่คุณก็ต้องประคับประคองงานของคุณให้ดี นะครับให้ระวังความขี้เกียจข้อเสียชาวราศีกุมเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆมักจะขี้เกียจ นะครับนึกจะทำก็ทำนึกไม่ทำก็ไม่ทำไม่นอนประมาณนี้ ในดวงชะตาของคุณ นะต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่15พฤษภาคม66เวลา บ่ายโมง41 นาทีก็ถือว่าสำคัญมาก คุณจำไว้เลยอาทิตย์ย้าย15ลอตเตอรี่ออก16เลข1มีโอกาสมานะครับอันนี้อาจารย์บอกล่วงหน้าเลยของชาวราศีกุม นะครับ1มีโอกาสมานะในดวงชะตาอาทิตย์เป็นอุจจาวิมุขนะครับในด้านของความรักเนี่ย ดาวคู่ครองเข้าสู่ภพพันธุ นะครับมีเกณฑ์การที่คนรักคู่ครองจะดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะครับและคนรักคู่ครองของชาวราศีกุมเนี่ยข้อสังเกตจะเป็นคนที่มองการไกล นะครับคิดอะไรแล้วล้ำหน้าคนอื่นเสมอ นู่นนี่นั่นนะแต่ดาวอาทิตย์ร่วมมฤตยูไม่ค่อยถูกกัน ให้ระวังการถูกติฉินนินทา นู่นว่าร้ายนะครับอยู่ภพไปอยู่ที่ไหนอยู่พันธุก็ในครอบครัวนี่แหละ ระวังนะการถูกตีฉินนินทาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ในดวงชะตา อันนี้ต่อมามาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระเกต นะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยอิทธิพลดาวพระเกตนี่จะย้ายราศี ในวันที่19พฤษภาคม66เวลา 02:46 น.เกตนี้ย้ายอยู่ในภพปัตตนิ นะครับเล็งชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะ ถือว่าดวงชะตาของคุณในเรื่องของความรักเนี่ยสนคนโสดเนี่ย นะครับมักจะได้คู่ต่างชาติถึงจะดีนะ คู่ต่างชาติเนี่ยต้องบอกว่าชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้านะเพราะในดวงชะตาคุณเนี่ยมักจะหาคู่ได้ยาก หรือคู่ที่เข้ากับคุณได้ยากโดยเฉพาะคนโสด นะครับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องประคับประคองนะครับพยายาม ทำบุญร่วมกันถึงจะดีในดวงชะตาเพราะเกตเป็นท่อนล่างของพระราหู ก็ต้องระวังในเรื่องของการมีเรื่องการสูญเสียพลัดพรากด้วย นะต้องระวังนิดนึงเพราะฉะนั้นสายมูเข้าไว้ดีสุด นะครับในดวงชะตา นะและในช่วงนี้ชาวราศีกุมคุณจะฝันแม่น ถ้าคุณฝันถึงตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณไปเสี่ยงโชคซื้อเลขในความฝันของคุณได้เลย อันนั้นแหละรางวัลที่1แจ็คพอต ของชาวลัคนาราศีกุมก็ถือว่าสำคัญ นะครับอันนี้ต่อมานะ มาพูดถึงดาวพระศุกร์กันเลยนะครับดาวศุกร์นี้ก็จะย้ายราศีในวันที่30พฤษภาคม66เวลา 23:51 น.นะครับดาวศุกร์นี้ย้ายเข้าสู่ภพอาริเป็นราชาโชค นะครับคือเป็นอาริเนี่ยคือดวงชะตาให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ และความรู้สึกความรักอาจจะไม่ค่อยดีนะ ครับ อาจจะมีรายจ่ายด้วยนะ แต่ฐานมันดีก็จะมีโชคลาภเข้ามาหาคุณอยู่แล้วออกแนวทุกขลาภ นะครับพอได้มาก็จ่ายไปนู่นนี่นั่น นะครับในช่วงนี้คุณจะอยู่บ้านไม่ค่อยติด ชาวราศีกุมเนี่ยคุณอยู่บ้านแล้วรู้สึกหงุดหงิด มีเรื่องยุ่งๆคุณก็ต้องออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ นะครับและสิ่งที่สำคัญเลยชาวราศีกุมเนี่ยนะครับคุณจำไว้เลยนะ ช่วงนี้จะมีคนคอยอิจฉา อาฆาตมาตร้ายชาวลัคนาราศีกุมเพราะเห็นคุณได้ดิบได้ดีเนี่ยหมั่นไส้อิจฉาคุณขึ้นมาเงี้ย ทำไงชาวราศีกุมถามหน่อยสิถ้ามีคนอิจฉาคุณคุณจะทำยังไง นะ <laughs> โอเคนะอันนี้ครบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานต้องระวังนิดนึงส่วนการเงินต้องไปมู เดินทางติดต่อสื่อสารจะประสบความสำเร็จมีเงินมีทอง นะครับความรักก็ระวัง <laughs> การทะเลาะเบาะแว้งคำพูดในครอบครัวนิดนึงนะ ในดวงชะตาของคุณ นะครับอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันต่อเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยในวันที่6พฤษภาคม66เวลาเที่ยงคืน18นาทีเพ็ญอยู่ที่ ภพสู่พระ เพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา นะครับถือว่ามีโชคลาภดีได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ นะอันนี้แล้วพระจันทร์ก็จะดับพระจันทร์จะดับในวันที่19พฤษภาคม66เวลา 22:40 น.นะครับพระจันทร์ดับเนี่ยอยู่ที่ภพพันธุให้ระวังในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องทรัพย์สิน จะมีปัญหาอุปสรรคนะครับต้องระวังนิดนึง ชาวราศีกุมในวันที่19นะ โอเคอันนี้เดี๋ยว ครบแล้วนะครับพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญอันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาว ประจำในวันนี้กันเลยนะครับนะแล้วในดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเนี่ยนะครับ ก็คือในวันที่1 2 3 พฤษภาคมระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเรื่องการงานและเรื่องเพื่อน จะมีปัญหานะครับ ระวังอุบัติเหตุนะมีบาดกระดาษบาดนะครับ และตั้งแต่วันที่3พฤษภาจนถึงวันที่15พฤษภาคม ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ นะครับเพราะคนจะป่วยกันเยอะ อาจจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆก็ได้ที่เป็นอยู่นะครับฝุ่น PM หรือโควิดนะต้องระวังหน่อย นะหรือบางคนอาจจะเป็นโรคเก่ากำเริบก็ได้ต้องระวังสุขภาพ อาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะครับนะแล้วก็ ในวันที่13 14 15ก็ต้องระวังในเรื่องของบริวารนะครับแล้วก็สุขภาพทางไกลก็อย่างที่บอกนะ ต่อมา24 25 26 27อันนี้เกี่ยวข้องกับครอบครัวทรัพย์สิน นะแล้วก็เครดิต ต้องระวังเครดิตนิดนึง แล้วก็วันที่29 30 31พฤษภาคม ความรักไม่ค่อยดีจะมีปัญหา นะครับระวังในเรื่องของการเสียเครดิตชื่อเสียงด้วย ของชาวราศีกุมนะครับ โอเคนี่ครบแล้วของชาวลัคนาราศีกุมนะ เพราะในเดือนนี้ก็เป็นเดือนเลือกตั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาย่อมมีได้มีเสีย นะครับคนได้ก็อาจจะเป็นรัฐบาลคนเสียก็อาจจะเป็นฝ่ายค้าน นะแต่ในดวงชะตาดาวพฤหัสบดีเสียเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องค้านสายตา นะครับหรือมีเกณฑ์การบีบบังคับมีข้อตกลงอะไรก็อย่างมี การบังคับกันนะประมาณนี้ นะหรืออาจจะเป็นการในเรื่องของการจับมือร่วมพรรค นะครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆถ้าคุณจะจับมือเอาให้มันชัดเจนไปเลย จับรัฐบาลกับรัฐบาลไปจับฝ่ายค้านกับฝ่ายค้านไป มันจะได้ไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวคุณก็รู้เองคุณก็ดูเอาแล้วกัน มันอาจจะอึดอัดใจนะ <laughs> ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน โอเคนะครับชาวลัคนาราศีกุมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ